สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 598 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0827547110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0827547110 ค่ะ อย่าลืมนะคะสนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก วันนี้ก็มีพระสวยๆพระบ้านๆพระเดิมๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอเหนือ อายุ 89 ปี จังหวัดศรีสะเกษปี 2517 สภาพดี น่าเก็บน่าบูชาค่ะ สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอเหนือสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอเหนือ จังหวัดศรีสะเกษปี 2515 หลังหน้าบันศาลาการเปลี่ยนสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ด้านหลังนะคะเป็นหน้าบันศาลาการประเรียนนะคะ เห็นไหมคะ สภาพดีนะคะเดิมๆค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอนะคะ ปี 2515 สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญใบโพหลวงพ่อวัดเขาพระงาม จังหวัดลพบุรี ปี 2541 สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะ สภาพดีค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญใบโพนะคะ หลวงพ่อวัดเขาพระงามลพบุรีสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญ กระไหลทอง เจ้าคุณนอ ปี 2517 สภาพดีเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สวยเดิมนะคะสำหรับเหรียญนี้กระไหลทองเต็มนะคะ สวยวิ้งเดิมๆค่ะ เห็นไหมคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญเจ้าคุณนอนะคะ เหรียญเสมากระไหลทองสวยๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกลมใหญ่หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมปี 2506 สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดิมๆเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญ กลมใหญ่นะคะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 400 ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อยอดจะนะสงขลาสภาพดีเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะสวยเดิมนะคะผิววิ้งผิวเป็นลุ้งเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวง พ่อยอดนะคะจะนะสงขลาสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อแช่มเหรียญจากวัดตากล้องสภาพใช้ สำหรับเหรียญนี้นะคะหลังค่อนข้างสึกนะคะตามสภาพเลยนะคะเป็นเหรียญเก่าเหรียญสึกนะคะเห็นไหมคะนี่ค่ะมีการใช้มานะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญจากหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระนอนหลวงพ่อโตวัดสตือจังหวัดอยุธยาหลังยันสภาพใช้หน้าเก็บหน้าสะสมค่ะเหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะด้านหลังเป็นยันนะคะอยุธยานะคะวัดสตือนะคะค่ะสำหรับเหรียญพระนอนหลวงพ่อโตวัดสตือสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองสมโภช100 ปีวัดแม่พระบังเกิดสภาพดีเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะแต่พลาสติกก็มีรอยแตกนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ แต่ถ้าท่านใดไม่คิดมากนะคะเหรียญสวยอยู่นะคะเดิมๆเลยนะคะพร้อมใช้ก็ขึ้นคอได้เลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญนะคะ กระไหลทองสมโภช100 ปีวัดแม่พระบังเกิดนะคะสภาพดีเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วปาวโล วัดลางหมัน กำแพงแสนจังหวัดนครปฐม สภาพใช้ เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะ เหรียญนี้ก็มีการใช้มาบ้างนะคะ เมตตามหาบารมีเจริญสุขสมบูรณ์นะคะเป็น อาจจะเป็นรุ่นพิเศษนะคะสำหรับเหรียญนี้ด้านหลังเป็นพระพรหมแบบนี้เลยนะคะสภาพใช้นะคะบอกซะก่อนนะคะว่าเหรียญนี้สภาพใช้นะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะเมตตามหาบารมีเจริญสุขสมบูรณ์นะคะ วัดกำแพงแสนนครปฐมนะคะสภาพใช้เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะนะเก็บน่าใช้นะคะเก่าๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสังกัจจายหลังฉัตรนะคะเนื้อผงเก่าไม่ทราบที่สภาพดีเดิมๆเลี่ยมพลาสติกเก่าพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะศิลปะสวยมากเลยนะคะเดิมๆนะคะเห็นไหมคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ลักษณะการเลี่ยมนะคะนูนๆแบบนี้เลยนะคะเหมือนเลี่ยมสมัยก่อนเลยนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะ นูนๆหนาๆแบบนี้เลยนะคะ สวยนะคะสวยเดิมนะคะค่ะสำหรับพระสังกัจจายเนื้อผงนะคะ เก่าไม่ทราบที่เลี่ยมพลาสติกเก่าพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรจังหวัดนครสวรรค์สภาพดีเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะเหรียญนี้ก็สวยเดิมนะคะเก็บเหรียญสวยๆมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะจะใช้จะโชว์ได้หมดเลยนะคะเหรียญสวยเหรียญเดิมแบบนี้นะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนะคะเหรียญสวยเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นต่อเงินต่อทองไม่ทราบที่เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ค่ะนำสองตัวมาอยู่รวมกันเลยนะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้แบบนี้เลยนะคะเห็นไหมคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะต่อเงินต่อทองนะคะเรียกทรัพย์ดูดทรัพย์เลยนะคะค่ะสำหรับต่อเงินต่อทองนะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ไม่ทราบที่สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จหล่อเนื้อทองเหลืองเสาห้าแพร 9.1 หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีสภาพดีเลี่ยมเก่าพร้อมใช้ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ เห็นไหมคะด้านหลังเป็นยันนะคะแล้วก็บอกนะคะเสาห้านะคะ มีการใช้มาบ้างนะคะเพราะว่าดูจากเลี่ยมนะคะเลี่ยมเก่ามากเลยนะคะ สีซีดแล้วก็พลาสติกก็แตกร้าวนะคะ แต่ก็น่าใช้นะคะสำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อแพรของเรานะคะน่าใช้น่าเก็บทุกรุ่นสวยทุกรุ่นนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จหล่อเนื้อทองเหลืองหลวงพ่อแพรนะคะ สภาพใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวเก่าไม่ทราบปีสร้างเลี่ยมพลาสติกเก่าพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ก็เก่าเก่าเดิมๆเลยนะคะพระเก็บพระสะสมพระบ้านๆเลยนะคะค่ะสำหรับรูปถ่ายหลวงพ่อสวงนะคะ เก่าเลี่ยมพลาสติกเก่าพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตหลังเข็มกัดรัชกาลที่5ล้อมพลอยสภาพดีน่าเก็บน่าใช้นะคะ เดิมๆเลยนะคะสำหรับล็อกเก็ตรัชกาลที่5นะคะถ้าท่านใดกำลังตามหาก็จัดเลยนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะสำหรับล็อกเก็ตหลังเข็มกัดฝังพลอยรัชกาลที่5นะคะสภาพสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวจังหวัดสุพรรณบุรีปี 2505 สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เห็นไหมคะเดิมๆนะคะมีการใช้มาบ้างนะคะเก่ามากๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะหลวงพ่อขอมนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อขอมนะคะวัดไผ่ลงวัวสุพรรณบุรีสภาพใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปกเก่าเนื้อเมฆพัดเก่ามากไม่ทราบที่สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะถือว่าสวยนะคะเป็นพระปกเนื้อเมฆพัดนะคะน่าเสียดายไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะกับราคาเบาๆค่ะค่ะสำหรับพระปกเนื้อเมฆพัดไม่ทราบที่เก่าองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มจังหวัดสิงห์บุรีสภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะมีการใช้มาบ้างนะคะแต่ก็ยังถือว่าสวยว่าเดิมนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อจวนนะคะวัดหนองสุ่มสภาพใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระชัยวัดเก่าไม่ทราบที่ใต้ฐานตอกโค้ดสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะองค์นี้ก็เดิมๆนะคะไม่ทราบที่นะคะใต้ฐานตอกโค้ดนะคะถ้าท่านใดนะคะต้องการรูปภาพชัดๆเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะ ใต้ฐานตอกโค้ดแบบนี้นะคะ พระก็สวยนะคะเดิมๆค่ะ ค่ะสำหรับพระชัยวัดนะคะสวยๆเดิมๆใต้ฐานตอกโค้ดเก่าไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นสิงห์หล่อเก่าไม่ทราบที่สินสวยสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสวยเดิมนะคะไม่ทราบที่นะคะเป็นสิงห์หล่อนะคะศิลปะสวยมากนะคะแปลกตานะคะค่ะสำหรับสิงห์หล่อนะคะเก่าๆสวยๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นกวางเนื้อดินลงแลกหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันสิงห์บุรีสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะสวยเดิมนะคะด้านหลังเขียนชื่อวัดแล้วก็จังหวัดนะคะวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีนะคะสวยเดิมค่ะค่ะสำหรับกวางเนื้อดินหลวงพ่อจรัญนะคะสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระสังกระจายเนื้อดินดำหลังยันเก่าไม่ทราบที่สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะเดิมๆนะคะด้านหลังเป็นยันนะคะเห็นไหมคะเดิมๆนะคะสำหรับองค์นี้น่าเสียดายไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะค่ะสำหรับพระสังกระจายอุ้มพุงนะคะเนื้อดินดำนะคะสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระเนื้อผงนะคะเก่าไม่ทราบที่หลังเรียบตามสภาพเลยนะคะไม่ทราบที่นะคะด้านหลังเรียบแบบนี้เลยนะคะตามสภาพพระเลยนะคะราคาไม่แรงนะคะค่ะสำหรับพระเนื้อผงเก่านะคะหลังเรียบไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อดินหลังอูมนะคะเก่าไม่ทราบที่สภาพใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะด้านหลังอูมแบบนี้นะคะสภาพใช้นะคะไม่ทราบที่นะคะ200นะคะถ้าท่านใดสนใจก็จัดเลยนะคะในราคาเบาๆ200เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธเนื้อดินเก่าไม่ทราบที่นะคะ เก่ามากนะคะสำหรับองค์นี้เก่านะคะ เป็นน่าจะเป็นพระกุหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแต่ดูแล้วเก่ามากนะคะเป็นเนื้อดินนะคะถ้าท่านใดทราบก็จัดเลยนะคะค่ะสำหรับพระเนื้อดินเก่าไม่ทราบที่เก่ามากๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธเนื้อผงสีขาวเก่ามากไม่ทราบซี่ใส่ตลับพร้อมใช้ตามสภาพนะคะสำหรับองค์นี้นี่ค่ะมองเห็นไหมคะอยู่ในตลับลึกๆแบบนี้เลยนะคะเป็นพระพุทธนั่งเนื้อผงสีขาวนะคะ ใส่ตลับอย่างดีพร้อมใช้เลยนะคะด้านหลังปิดนะคะเห็นไหมคะเดิมๆนะคะสำหรับองค์นี้ก็น่าใช้น่าบูชานะคะถ้าท่านใดทราบที่นะคะก็จัดเลยนะคะค่ะสำหรับพระพุทธเนื้อนะคะเนื้อขาวเนื้อผงนะคะใส่ตลับพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าเสียดายไม่ทราบที่นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสังกัจจายอุ้มพุงนะคะสำหรับองค์นี้ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะเห็นไหมคะ ไม่ทราบที่นะคะ ความกว้างอยู่ที่ นิ้วกว่าๆนะคะบริเวณฐานนะคะสูงก็อยู่ที่นิ้วกว่านะคะประมาณนิ้วครึ่งได้นะคะสำหรับพระสังกัจจายองค์นี้นะคะองค์ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะเห็นไหมคะแต่สวยนะคะขึ้นคอได้นะคะไม่ใหญ่เกินไปนะคะแค่ค่อนข้างใหญ่เฉยๆนะคะไม่ถึงกับใหญ่นะคะเห็นไหมคะ ไม่ทราบที่นะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้นะคะสำหรับองค์นี้ถ้าท่านใดชอบก็จัดเลยนะคะค่ะสำหรับพระสังกัจจายเก่าๆนะคะเลี่ยมพลาสติกเก่าพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะเก่าๆเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเครื่องรางของขลังนะคะก็จะเป็นตะกรุดเนื้อตะกั่วเปือยนะคะเก่าขนาดความยาวอยู่ที่2นิ้วครึ่งนะคะไม่ทราบที่เก่ามากนะคะสำหรับตะกรุดดอกนี้นะคะตามสภาพเลยนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะเนื้อตะกั่วพันนะคะเห็นไหมคะนี่ค่ะเห็นไหมคะเดิมๆเลยนะคะเก่ามากนะคะสำหรับดอกนี้นะคะน่าเสียดายไม่ทราบที่นะคะความยาวอยู่ที่2นิ้วกว่าๆนะคะ ถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะค่ะสำหรับตะกรุดเครื่องรางนะคะเนื้อตะกั่วเปลือยเก่านะคะไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นแผ่นปั๊มหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ร่ำรวยมั่งมีเหลือกินเหลือใช้สภาพดีสำหรับขนาดนะคะขนาดกว้างอยู่ที่3นิ้วครึ่งนะคะความกว้างนะคะ3นิ้วครึ่งส่วนสูงนี่อยู่ที่5นิ้วนะคะนี่ค่ะลองเทียบลองวัดดูได้เลยนะคะสำหรับแผ่นปั๊มหลวงพ่อคูณนะคะ นี่ก็เดิมๆเลยนะคะไม่ต้องไปหาที่ไหนมาที่นี่ได้หมดเลยนะคะค่ะสำหรับแผ่นปั๊มหลวงพ่อคูณนะคะสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญล้อแม็ก หลวงพ่อเชิญวัดโคกทอง จังหวัดอยุธยาสภาพดี พร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยเดิมนะคะ เป็นเหรียญล้อแม็กหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองนะคะ เดิมๆเลยนะคะ สวยนะผิวก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญล้อแม็กนะคะ หลวงพ่อเชิญวัดโคกทองนะคะ เหรียญสวยกล่องเดิม องค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อฉาบวัดศรีสาครรุ่นมหาเศรษฐี จังหวัดสิงห์บุรีสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยเดิมนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อฉาบนะคะ ต่อโค้ดด้านหน้านะคะ เหรียญสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อฉาบวัดศรีสาครรุ่น 85 ปี จังหวัดสิงห์บุรีสภาพดี พร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสม เดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยเดิมนะคะ ผิวสวยผิวเดิม ผิวเป็นลุ้งเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมมากๆนะคะสำหรับพระหรือเหรียญสวยๆแบบนี้นะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อฉาบนะคะ วัดศรีสาครสิงห์บุรีนะคะ เหรียญสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะ ราคาเบามากเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งลพบุรีรุ่งเรืองหลวงปู่เรือง จังหวัดลพบุรี ปี 2541 สภาพสวยเดิม พร้อมกล่องเดิมๆ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ พระสวยกล่องเดิมนะคะ กิ่งดังนะคะสำหรับองค์นี้ตอกหมายเลขโค้ดใต้ฐานนะคะ สวยนะคะเดิมๆเลยนะคะ ศิลปะลพบุรีเลยนะคะ ค่ะสำหรับพระกิ่งรุ่งเรืองหลวงปู่เรืองนะคะ สวยเดิม พร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อ หลวงปู่พระมหาโสรุ่น 99 ดีเลิศ วัดป่าคำแคนเหนือจังหวัดขอนแก่น ปี 2557 สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชา เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ พระสวยพระเดิมเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยเดิมจริงนะคะ น่าใช้น่าบูชานะคะ ค่ะสำหรับรูปหล่อนะคะ หลวงปู่มหาโสนะคะ รุ่น 99 ดีเลิศวัดป่าคำแคนเหนือนะคะ สวยเดิมพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระหลวงพ่อโตเนื้อดินหน้าทองรุ่นไตรภาคีรุ่นเศรษฐีพันล้านสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะสำหรับองค์นี้นะคะเป็นรุ่นสร้างเขื่อนวัดหัวกระบือนะคะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะพระสวยพระเดิมนะคะพิมพ์ก็ล่ำมากเลยนะคะวัดหัวกระบือนะคะเดิมๆเลยนะคะสวยกล่องเดิมน่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับพระหลวงพ่อโตนะคะเนื้อดินหน้าทองนะคะ หลวงพ่อโตวัดหัวกระบือนะคะพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อฤาษีหลวงปู่พรหมมารุ่นฉลองอายุ96ปีสำนักวิปัสสนาศาลหินผานางคอย จังหวัดอุบลราชธานีปี 2537 ตามสภาพนะคะพร้อมกล่องเดิมๆเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะสำหรับองค์นี้นะคะเป็นฤาษีหลวงปู่พรหมมานะคะตามสภาพเลยนะคะอาจจะมีสนิมกินบ้างเล็กน้อยนะคะต่อโค้ดหมายเลขใต้ฐานนะคะเห็นไหมคะตามเนื้อตัวท่านอาจจะมีสนิมกินบ้างเล็กน้อยนะคะอยู่ที่ความชื้นหรือโดนน้ำนะคะเห็นไหมคะ แต่ก็ยังถือว่าสวยนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อฤาษีนะคะ หลวงปู่พรหมมานะคะ ตามสภาพพระพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อกระไหลทองหลวงปู่เลศอายุ98ปี วัดศรีแก้วจังหวัดศรีสะเกษสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยพระเดิมเลยนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะต่อโค้ดหมายเลขใต้ฐานค่ะเห็นไหมคะเดิมๆนะคะสวยค่ะค่ะสำหรับรูปหล่อกระไหลทองหลวงปู่เลศอายุ98ปีนะคะพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะนะเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระกิ่งกาญจนาภิเษกวัดเสนานิมิตรจังหวัดอยุธยาก้นเงินสภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะสวยเดิมนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะพระไม่ได้ใช้เลยนะคะเห็นไหมคะก้นเงินนะคะ สวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะค่ะสำหรับพระกิ่งนะคะกาญจนาภิเษกวัดเสนานิมิตรก้นเงินนะคะพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะค่ะและนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-7547110 ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ